อ่างวดที่แล้วคนหมุนไม่แม่นนะครับ ก็เลยจับชุดให้ไม่เข้าเนาะมันออก อ่าหกสอง ศูนย์เก้านะครับ นี่ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนี่มาเลขสองนะครับ ทางขวามือมาเลขหกนะครับ ทางซ้ายมือมาสองตัวเก้ากับศูนย์แต่ว่าจับชุดให้ไม่เข้าเนาะ
ถ้าคุณกำลังตามหาสูตรที่พิสูจน์แล้วว่าเดินจริง ไม่ใช่แค่พูด คลิปนี้ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาด คณิตศาสตร์ไทบ้าน วันนี้ผมจะพากลับมาใช้สูตรเก๋า เด่น สาม ตัวที่เดินมาแล้ว 41 งวด พลาดแค่ สี่ งวดเท่านั้น และงวดก่อนเข้า หก เต็มๆ วันนี้ผมจะไม่พูดลอยๆ ผมจะสอนคำนวณให้ดูแบบทีละขั้น คุณสามารถจดแล้วทำตามได้ทันที ไม่ต้องใช้โปรแกรม ไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ ดูให้จบ เพราะท้ายคลิป ผมจะจับชุด สอง ตัวบนล่างจากสูตรเดียวกันแบบเน้นๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ ก่อนจะไปดูแนวทางงวดนี้ ผมอยากให้เข้าใจหลักสำคัญอย่างหนึ่งก่อนครับ หลายคนเชื่อว่า เลขนี้ไม่ออกนานแล้ว ต้องถึงคิว หรือเลขนี้เพิ่งออกไม่น่าออกซ้ำ แต่ในหลักคณิตศาสตร์มีคำว่า independence of events แปลว่า เหตุการณ์อิสระต่อกัน การออกรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาล คือการสุ่มใหม่ทุกงวด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ งวดที่แล้วออกอะไร ไม่ได้ทำให้งวดหน้ามีโอกาสมากขึ้นหรือน้อยลงเลย ไม่มีคำว่าถึงคิว ไม่มีคำว่าเลขหลบ ทุกตัวมีโอกาสเท่ากันเสมอ สิ่งที่ผมทำในช่องนี้ไม่ใช่การฟันธง แต่เป็นการใช้สูตรคำนวณ บวกสถิติย้อนหลัง เพื่อสร้างแนวทางอย่างมีระบบ และวันนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาแบ่งปันให้ทุกท่านครับ ต้องย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับ ไม่มีสูตรไหนแม่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหวยคือการสุ่ม เลขที่ให้คือแนวทางประกอบการตัดสินใจ ถ้าถูกใจก็ลองพิจารณา ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยครับ ขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ คือนี่คือแนวทางจากการวิเคราะห์ ไม่ใช่เลขล็อก ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปัง รวยรวยกันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ อ่าลาวพัฒนางวดนี้นะครับ ตรงกับวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์หกเก้านะครับ งวดที่แล้วคนหมุนไม่แม่นเนาะสูตรโปรแกรมเข้าอยู่นะครับ อ่าสูตรลับหลุดนะครับสูตรคำนวณมือเข้าอยู่ คนหมุนไม่แม่นเองนะครับ อ่าเรามาตามกันต่องวดนี้เนาะ เริ่มที่ใบแรกนะครับเด่นบนล่าง สามหมื่น กว่าสูตรนะครับ อ่าเลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับ มันมีสิบเลขทุกหวยนะครับทุกงวดด้วยนะครับ ดูคะแนนการชนมาให้ก็แบ่งกลุ่มให้ทุกงวดเหมือนกัน อ่ะในงวดนี้จะแบ่งเหมือนเดิมนะครับสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งซ้ายมือนะครับเก้าแปดศูนย์นะครับกลุ่มที่สองตรงกลางสี่ตัวห้าหกหนึ่งสามนะครับและขวามือสี่เจ็ดสองนะครับผมก็จะนำสามกลุ่มนี้นะครับไปเทียบชนกับสูตรคำนวณมือนะครับ แล้วค่อยจับชุดกันซึ่งสูตรคำนวณมือเดินมาแล้ว สี่สิบเอ็ด งวดนะครับผิดสี่งวดหรือสี่ครั้งนะครับงวดล่าสุดก็เดินต่อนะครับ อ่ะเราไปคำนวณกันเลยนะครับแล้วค่อยจับชุด อ่ะเรามาต่อกับสูตรคำนวณมือนะครับลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์หกเก้านะครับ อ่ะและนี่คือผลรางวัลงวดล่าสุดนะครับหกศูนย์หกสองศูนย์เก้านะครับ คนหมุนไม่แม่นนะครับแต่ว่าสูตรเดินอยู่สูตรลับหลุดนะครับสูตรตารางอ่าสูตรโปรแกรมเข้าอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาคำนวณสูตรมือกันต่อนะครับ อ่าใช้หลักสิบนะครับสูตรเดิมนะครับ หลักสิบคือเลขศูนย์อีกแล้ว อ่าเราก็นำเลขศูนย์มาตั้งนะครับ งวดที่แล้วก็หลักสิบเลขศูนย์เนาะ อ่าศูนย์ตั้งบวกห้าคงที่นะครับ ก็เท่ากับไปเลยนะครับ อ่าห้าคงที่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับจะได้จำง่ายบวกทุกครั้งที่คำนวณนะครับ คงไม่ต้องบวกกันเนาะห้ากับศูนย์เอาห้ามาตั้งเลยนะครับ อ่าแล้วบวกหนึ่งนะครับเป็นหกพอได้หกบวกสองเป็นแปดได้ตัวเดิมเนาะเพราะว่าหลักสิบตัวเดิม อ่าก็ได้ห้าหกแปดนี่คือเลขเด่นนะครับห้าหกแปดทีนี้ผมจะนำสูตรโปรแกรมอ่าเลขเด่นเลขจากโปรแกรม มาเทียบดูนะครับ มีชนไหมเนาะ ชนไหนกันบ้าง งวดที่แล้วตัวชนก็ไม่มานะครับ อ่ะนี่นะครับ เลขจากโปรแกรม สามหมื่น กว่าสูตร ผมย้ายขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ ผมก็แบ่งกลุ่มให้นะครับเป็นสามกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ ผมเลือกตรงกลางนะครับเลขสี่ตัวในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง ห้าหกหนึ่งสาม ผมก็นำมาเทียบชนกับ สูตรคำนวณมือห้าหกแปดโอ้มันชนสองตัวนะครับ มันชนห้ากับหก ก็จับง่ายอยู่นะครับจับกับซ้ายขวาเลยแต่เลขมันเยอะ อ่ะเดี๋ยวจับให้เลยนะครับ เริ่มจากเลขห้าก่อน จับกับซ้ายมือของเลขโปรแกรมเก้าแปดศูนย์นะครับก็ได้ห้าเก้า ห้าแปด ห้าศูนย์และขวามือสี่เจ็ดสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าสอง ต่อไปเลขหกนะครับ ก็เหมือนกันจับเหมือนกันนะครับซ้ายขวา เป็นหกเก้า หกแปด หก หกศูนย์ ขวามือหกสี่ หกเจ็ด หกสองนะครับ ต่อไปสูตรลับ สูตรลับจะได้อะไรเนาะงวดที่แล้วก็หลุดนะครับ เดี๋ยวขยับอันนี้ก่อน อ่าสูตรลับ สูตร ลับ วันนี้ได้หกกับเจ็ดนะครับ นี่หกกับเจ็ด ปึ๊บ นี่สูตรลับ อ่าหกกับเจ็ดเนาะ เดี๋ยวผมทำสีก่อน อ่า ครบ พื้นหลังเป็นสีเหลืองให้นะครับ จะได้ดูแตกต่างจากตัวอื่นเนาะ อ่า ทีนี้เราก็มาเลือกนะครับ เลือกมาเน้นนะครับ สูตรลับ มันได้หกกับเจ็ดนะครับ ฉะนั้นผมจะเลือกแถวที่มีเลขหก อ่ะก็คือแถวนี้นะครับ หกเก้า หกแปด หกศูนย์ หกสี่ หกเจ็ด หกสองนะครับ อ่าผมเลือกเลขหกเนาะ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ อาจจะออกตัวอื่นก็ได้นะครับ อ่าเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรลับเป็นสูตรใหม่ รู้สึกว่าจะหลุดบ่อยนะเดี๋ยวนี้หลุดบ่อยนะครับพักหลังๆนี้หลุดบ่อย อ่าน่าจะเลขหกนะครับ ทั้งหมดนี้ตรงกลับบนล่างนะครับ ห้าเก้า ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าสอง หกเก้า หกแปด หกศูนย์ หกสี่ หกเจ็ด หกสองนะครับ ตรงกลับบนล่างนะครับ งวดที่แล้วตรงกลางก็ไปล่างเนาะหลุดไปล่าง ไปหลักร้อยก็ถือว่าล่างนะครับปกติจะมาสิบหน่วยนะครับ สิบหน่วยบนนะครับห้าหกหนึ่งสาม อ่าปกติเลขสี่เลขสี่ตัวนะครับตรงนี้ตรง กรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยจะมาสิบหน่วยบน แต่งวดที่แล้วนานๆทีนะครับมันจะไปล่าง อ่างวดนี้ก็น่าจะ อ่าสองตัวบน น่าจะมาสองตัวบนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจับเพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง ผมจับเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อจากนี้เลย ห้าหก นี่ รอง อันนี้เลขรองนะครับห้าหก เออเอาไปตัวอื่นดีกว่า ไปที่อื่นดีกว่า อืม มองเห็นไหมเนาะ อันนี้ตัวรองเด้อนี่ห้าหกนี่ ห้าหกนี่ตัวรองนะครับ ส่วนตัวเน้นก็เน้นเอาเองนะครับ ผมเน้นให้ทีไรเน่าทุกทีนะครับงวดนี้ผมเลือกเลขหกนี่นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับอ่ะท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งเวลาผมลงคลิประบบแจ้งเตือนค่อยกดเข้าไปดู ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ